คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
ปัญญานิ่มดิ
ไม่มันเรื่องอะไรถึงปิดเสียงฮะ
ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นเทรน
เดี๋ยวมีตัวเล็กตัวน้อยไปฟังกันดิพวกแมงวันแมงหวี่อ่ะ
รีบๆกูทำงานเช้า
ไอ้เหี้ยถ้าเห็นหน้าปลาฉลามกูสั่งกูไม่ยอมหรอกเดี๋ยวตีแม่งต่ออีก
อุ้ยคิดถึงอ้วนจัง
เลี้ยวมายังอ่ะ
ทีนี้จบก่อนเดี๋ยวค่อยคุยเล่น
เลี้ยวมายังเลี้ยว
หลอดหลอด
ผมพี่
รอก่อนก็ได้
โรดี้โรดี้
อะไรวะเนี่ยไม่มันไม่อะไรมึงเปิดไปเถอะไอ้เหี้ยให้เขาได้ฟังบ้างไอ้เหี้ยเออเปิดไปเลยเปิดไปเลยเปิดไปเลย
คืออย่าตีว่าเขาเป็นแก๊งใหญ่พี่ มันมีแก๊งใหญ่กว่าเขาเยอะ ก็คืออย่าประมาทเออใช่ อย่าคิดว่าตัวเองอยู่สูง
เราชนะเราก็ทำตัวปกติอ่ะเหมือนที่เราทำเหมือนทุกวันอ่ะเราก็เล่นกันปกติเหมือนเดิมอ่ะไม่ต้องคิดว่าตัวเองอะไรแบบว่ามีใครเก่งกว่าเราหรือแบบเหนือกว่าเราอ่ะเราก็อยู่ของเราแบบปกติอ่ะ
กูย้ำนะว่าอย่ากลางนะถ้าแก๊งไหนทำอะไรนิดหน่อยมึงต้องใจเย็นๆนะ
เราอย่าไปหาเรื่องใครเขามั่วแบบให้เขามาหาเราเดี๋ยว
ก็คือเอางี้ก็คือเขาจะบอกว่าคือมึงก็อยู่นิ่งๆอ่ะ
เออ
ใครมาอะไรก็ค่อยว่า
ให้เราหน้ามันไส้
เออเราอ่ะมันเรา
มึงจำที่กูพูดที่ดาวได้ไหมล่ะที่กูพูดที่ดาวอ่ะอย่างนั้นเลยมึงก็ให้เกียรติทุกแก๊งอ่ะเหมือนเดิมนอกจากมันจะมาแหลมเราหรืออะไร
วางตัวให้เป็นเว้ย
เออใครคุยดีกับเราเราก็คุยดีกับเขา
เอลิวาดินใช่ปะ
ไม่เคยนี่ต้องฟังทุกคนนะเว้ยวางจุดยืน
แต่เดี๋ยวใครทำแบบไหนมาก็ได้แบบนั้นกลับ
แต่มันมีไอ้นี่อยู่แหละเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรเอฟเฟกต์อะมันมีเอฟเฟกต์อยู่แหละที่แบบเราน่าจะมีคนเก่งๆอยู่แหละ
แต่ว่าเขาอาจจะปฏิบัติกับเรา
ผมมองว่ามันยังมีตั้งหลายแก๊งอะที่ยังเรายังไม่ได้เล่นอะฝีมือเขาก็มีทุกแก๊งอะ
แก๊งตึงๆอะมี
ประมาณ
ใช่ใช่
ไม่นี่แหละอันนี้คือที่ทำแป๊บนึงฟังก่อนดิคือจะบอกว่าที่ให้ทำทุกวันเนี่ยที่แบบมึงไม่ได้เล่น story ที่เก็บของเก็บอะไรเนี่ยที่เกรงทุกคนขอโทษชนรถขอโทษทำอะไรปกติฟังไอ้เลี้ยวว่าของพอหรือเปล่าอะไรเงี้ยนี่แหละวันเนี้ยคือเราทำดีมากทุกคน ทำเหมือนเดิม แก๊งไหนมันทำเรากับเรายังไง เราก็ทำกันมันแบบนั้น อย่างเช่นทิปเอ็กมันเคยแบบไล่เราด่าเราวันเนี้ย มึงย้ำแค้นมันไปละ แล้วเดี๋ยวถ้ามันเล่นต่อย100 ใบอ่ะ ก็ให้มันเด้งมาเราค่อยแบบเด้งสวนมัน เราไม่ใช่เราไปกะกับมันคืน มึงพยายามประหยัดของอะไรเยอะเนี่ย สิ่งที่มึงประหยัดของสิ่งที่มึงแบบไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นงัดบ้านไม่ได้เล่นอะไรวันเนี้ย มันให้อันนี้พวกมึงละ เออนั่นแหละสิ่งที่อยากจะบอก ฟังเยอะๆฟังคนถือของอะไรเวลาเขาบ่นเวลาเขาอะไรมึงก็ฟังบ้าง ไม่ใช่ว่าแบบบ่นเปื่อยบ่นนั่นบ่นนี่คือมึงก็อดทนทุกคนเขาเปื่อยหมด เออเวลาไม่ได้เล่นอ่ะ แต่แค่วันเนี้ยเนี่ยบ่นเปื่อยเพื่อว่าให้มันมีวันนี้เข้าใจปะ เออ
เนี่ยจำ feel นี้ไว้ พอชนะแล้วมันก็สนุก พอไม่ได้เล่นก็รอก่อน
เราสกอร์เท่าไหร่นะ
53-20ครับพี่
3-20
แต่ตอนที่ไปหาพี่โรนที่ค่ายทหารแล้วเราเออรัวๆกู ใจเสียเลยอ่ะ
เสียทำไมอะ เสียทำไม
เรา
เสียดายไงเสียดายเราเออไง
แต่เออเสียดายไหมกูว่าเสียดายแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เว้ยมันไม่มีปืนไหม
เออ
ไม่เขาศพเราออกเยอะเขาลงมาเล่นน้อย
คือถ้าพูดอ่ะไฟนั้นนะคือเหมือนมันจะแลกอ่ะสุดท้ายมันก็รู้แล้ว
มันจงใจ
มันจงใจจะอุ้มเว้ยมันจะอุ้มสวนอยู่แล้ว
มันอยากได้ครึ่งนึงอะพูดกันตรงไปตรงมา
ใช่พี่เห็นเวลาเรากินกันโคตรไวเลยเขาลงมานิดเดียว
พูดแบบตามตรงก็คือ มันก็เหมือนที่เราคุยกันไปแล้ว
เออ
feel ที่เรา down แหละพอเราใกล้แพ้เราก็สวนหมดแหละ
ใช่
ก็นั่นแหละเหมือน
ก็เห็นเวลามันตีตายปุ๊บแม่งเอาศพออกเลย
มันต้องดิ้นรนเอาเคสหน่อยเว้ย
เออแล้วก็พูดถึงเรื่องสำคัญสำคัญนะคืออย่าลืม protect นะอย่าแบบ อย่าลืมใส่นะเว้ยเวลาใส่ชุดแข่ง
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มึงใส่ก็ได้แต่ถ้ามึงถอดเกราะมันก็โดน
ไม่เออเนี่ยผมมีคำถามเลยคือตอนนั้นอ่ะอันนี้ผมขออนุญาตพาดพิงแก๊งอื่นนะคือมีตอนที่ว่าเรียวเซนกับลูซิเฟอร์คือเรียวเซนเรียกลูซิเฟอร์มาใช่ไหมแล้วมันมีผู้หญิงลูซิเฟอร์คนหนึ่งอะเขาเหมือนบอกเขาใส่ชุดนอกแต่ว่าเขามีเกราะแล้วเสร็จแล้วเหมือนเขาก็โดนปรับค่า protect อ่ะ
อาจจะมีแบบว่ามึงใส่ปลอกแขนแต่มึงไม่ใส่เกราะไง
คือโดนเรียกอ่ะเขาโดนเรียกไปแล้วเขาก็ไปใส่
เขาไปหาเรื่องไงองศาเหมือนเขาไปหาเรื่องอ่ะ
อ่าฮะ
คือไม่รู้ง่ายๆถ้ามึงใส่ชุดแก๊งอ่ะมึงก็ใส่ปลอก แต่ถ้ามึงใส่เกราะอ่ะมึงก็ใส่ปลอกได้แต่ถ้ามึงถอดเกราะมึงก็โดนปรับงงไหม
เข้าใจพี่
เพราะว่ามึงมีเกราะมึงมี protect แต่มึงไม่ได้ใส่แก๊ง
ฟังไว้นะ ทุกคนเลยอย่าโดนปรับเรื่อง protect นะ
มึงจะใส่ hood ใส่สูทหรือใส่อะไรได้ที่ไปเกี่ยวสัญลักษณ์แก๊งอ่ะมึงต้องใส่ปลอก ใส่เกราะก็ได้แต่ถ้ามึงใส่เกราะแล้วมึงถอดเป็นเสื้อธรรมดาแล้วมึงใส่ปลอกแขนมึงก็โดนปรับ รายคนอ่ะ100,000 100,000มึงไม่ต้องกลัวหรอกมันมีคนทักมา เราเยอะกระถิ่นมันเยอะเว้ยงั้นแหละมึงก็วางตัวเหมือนเดิมเว้ย
ใช่
อ่อนน้อมอ่ะอ่อนน้อมมาเยอะ
กูอยากจะบอกว่าสิ่งหลังจากเนี้ยคือกูไม่ได้แบบว่ามองว่าพวกมึงจะทำหรอกนะแต่กูเข้าใจว่าในความที่มึงชนะขนาดเนี้ยว่าแม่งขาดลอยแล้วแบบ ฝีมือมึงระดับเนี้ยมึงก็พยายามขอร้องอย่างเดียวเลยอย่ากลางนะแต่ถ้ามีเหตุการณ์กลางขึ้นมากูมองเป็นเคส by เคสเลยนะเว้ย พฤติกรรมส่วนตัวเลยนะ อันนี้กูขอพูดตรงๆนะเพราะว่ากูไม่อยากเห็นภาพ KS ชนะแล้วไปกลางคนอื่นไปทั่ว มันไม่ใช่เราอ่ะ อย่าทำให้เสียมูด KS นะขอเลยอันนี้สำคัญมาก
ใช่วางตัวดีๆนะเว้ย
วางตัวดี
เดี๋ยวขอ
แล้วก็ หลังประมูลเดี๋ยวก็อาจจะนั่นแหละ
เดี๋ยวขอถามหน่อย มันไม่ได้จะมีแค่เอฟเฟกต์จาก มันน่าจะมีเอฟเฟกต์จากเขาด้วยอะแล้วถ้าเขาแบบทำพื้นทัดไม่พอใจกับเราเหรอ
เฉยๆไว้ก่อนพี่เฉยๆก่อนหลังประมูลก็เดี๋ยว
ไม่ถ้าสมมติ
ทีเดียวก็ได้
แผนจะเป็นยังไงพี่แผนจะเป็นยังไง หลังประมูลเลยถูกไหม
นิ่งๆซ้อมมาเยอะ
ไม่หมายถึงว่าถ้าเราโดนเราอะ
ใช่เขาเราอยู่แล้ว
แฟนเราเดี๋ยวค่อยคุยได้ไหม
โอเคได้
อยากให้ปล่อยแม่งปล่อยมันแคมไปเลย
ไม่ตอนเนี้ย
ไปเลยนิ่ง
มึงนิ่งก่อนมึงนิ่งก่อนแล้วก็อยู่เฉยๆของมึงอ่ะไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
อยู่แบบเหมือนที่เราตอนยังไม่ตีมันก็จะปะคือไม่ต้องไปยุ่งกับมันไม่ต้องไปอะไรกับมันคือมันทำอะไรก็
โอเลยไว้แค่นั้นอ่ะพอ
เอาเนี่ยมึงให้เขาเป็นไปเถอะรุ่นใหญ่รุ่นพี่เราเป็นเราเว้ย
เขาก็เป็นพี่ใหญ่
ก็คือตอนเนี้ยเราติดไฟแดงแล้วใช่ไหมก่อนอันนี้คือไฟเขียวละพออันนี้จบปุ๊บไฟแดงเราไฟเขียวใหม่
ก็เหมือนเดิมอ่ะ
ใช่ก็เหมือนเดิมก็รอตบแม่งเหมือนเดิมอ่ะให้สกอร์คาแบบเนี้ยเราก็ไปซ้อมของเรา
เดี๋ยวไปยิงปืนต่อ
มันรู้มืออยู่แล้วเอางี้มันรู้มืออยู่แล้วรถเราก็น้อยอาวุธก็น้อยกว่าตอนเนี้ยมันรู้มือทุกอย่างอยู่แล้วซึ่งประมูลมา ภาพมันไม่มีอยู่แล้วแล้วประมูลมาก็มาพร้อมปืนมาพร้อมอะไรอีกไม่ต้องห่วงหรอก มันไม่กล้าหรอก
ไม่มาหรอกปืน
ปืนอาจจะยังไม่มาแต่คิดถึงสภาพตอนนี้
ทำไมต้องแบบต้องพูดว่าแบบหลังประมูลวะมันมีอะไรดีขึ้นวะพอประมูล
ผมก็ถึง
ประมูล ไม่ถึงประมูลรถมามันก็ไม่ได้ช่วยให้ไฟชนะนะเว้ย
ไม่ผมว่าเขาอาจจะนี่ก็ได้ครับเขาอาจจะมีเงินแก๊งเยอะก็ได้ครับ
เขาเก็บเงินไง
ใช่ใช่ แล้วเขาคิดว่ารถประมูลหนึ่งคันจะอุ้มเราได้ทั้งแก๊งครับ
เราจะส่งอาทิตย์ละ700,000 ถึง
700,000เหมือนเดิมปะ
เจ็ดเหมือนเดิมเจ็ดเหมือนเดิมเพราะว่าไม่เพราะว่าประกาศไป1 ล้านไปดูในห้องประกาศดิ
ไม่เรื่องเนี้ยเดี๋ยวคุยกันไม่ต้องถามเยอะเดี๋ยวกูบอกเองว่าต้องอะไรไง
เหมือนเดิมเจ็ดเหมือนเดิม
สัก2.5 ล้านเงี้ยอาทิตย์นึง
Yes
ส่วน
กูตาย
ส่วนเรื่องแผนแก๊ง หลักการเป็นอยู่อะไรต่างๆอ่ะนั่นแหละเดี๋ยวพิมพ์บอกหรือไม่ถ้าเกิดมีโอกาสรวมตัวคุยแบบที่ไม่ได้โกก็เดี๋ยวจะคุยแผนให้ฟัง แต่เดี๋ยวต้องคุยกับพี่ลำคุยอะไรด้วยก่อน
รักทุกห้องครับ
แล้วก็อย่างแรกกูอยากจะบอกนะคือถ้าไอเลี้ยวมันบ่น ว่ามึงห้ามเล่นอะไรหรือว่าห้ามมึงใช้ของอะไรมึงต้องฟังนะเว้ย ไอเลี้ยวมันเป็นคนเก็บของมันแบบมันคำนวณไว้ให้มันแบบอยากให้ได้เล่นได้เยอะที่สุดแต่ถ้าแบบเอาไปเล่นแล้วมันอาจจะหมดไวอะไรเงี้ยอยากให้ฟังมันหน่อย มันจะแบบพูดไม่ค่อยเสียงดังหรือว่าไม่ค่อยดุอะไรเงี้ยมันก็ฟังมันหน่อย มึงพูดดิไม่มีคนพูดแล้ว
พี่จอนถามว่าแล้วถ้าใช้ของตัวเองล่ะครับ
อันนี้ก็คือใช้ของตัวเองก็คือของตัวเองไงหมายถึงว่าสมมติว่า
เล่นไปเถอะ
ใช่
ก็หมายถึงว่านี่เดี๋ยวผมพูดให้สำหรับคนที่ใช้ของตัวเองก็ขอบคุณมาก
โอเคนะพี่จอน
พูดถึงเรื่องอะไรวะ
พูดอะไรเลย
บ้าน
ไม่หมายถึงว่าเวลาแบบเล่นอะไรเงี้ยสมมติว่าไอ้เรื่องมันแจกของอะไรเงี้ยก็อาจเผื่อเอาไปเล่นอะไรเงี้ยคืออย่าเพิ่ง
คิดถึงใจพี่เลี้ยวด้วยเว้ยเขาเหนื่อยเขาเหนื่อยเขาเหนื่อย
ไอ้ที่บอกว่าใช้ของตัวเองอ่ะแล้วแต่ถ้าเรียกเพื่อนอ่ะเพื่อนมันไม่ได้ใช้ของตัวเองนะ
วายพี่จอนถามอะไรไม่รู้เรื่องเลย
แหมกูเห็นพี่จอนพูดเลยพี่จะมึงกับองศา
ไม่ได้ยินอะไรเลยเนี่ย
เอาไปนว่าวันนี้ทุกคนเก่งมากครับปรบมือเลยครับสวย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 
เอ้ยอันนี้ไม่มึงอ่ะมึงปรับปรุงเยอะๆนะรีวายเรื่องพูดอะไรเงี้ยเหมือนเดิมเลย สภาพเดิมเลย
โดนอีกแล้วรีวาย
ใครได้หมดไป
เตี่ยผมเสียดายไอ้ช็อตนั้นจัดเลยว่ะ
อย่าพูด
ไม่น่าไปเลยเนาะ
มีครับ
กับคนอื่นกับเราอ่ะอย่าพูดอะไรไปเรื่อย
ใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
มีครับมีเจ็บคอครับ
เหมือนเดิมอ่ะเอง
เหมือนเดิมมาพูดบ่อยๆขอโทษครับ
ซัมเมอร์น่าจะออก
ย้ายก็ได้
แล้วแป๊บนึงเสียซัมเมอร์มีซัมเมอร์เนี่ยที่เข้ามาช่วยอะซัมเมอร์
ซัมเมอร์
บอกน้องๆหน่อยเร็ว
จะออกแล้วนี่ขอบคุณพี่ซัมเมอร์ครับทุกคน
เช่นกันครับ แล้วก็ story นี้นี่ถือว่าเป็น story ที่
เอาดีเสีย
แต่ไม่ลั่นนะไม่ลั่นนะ
สมัยใช่
ขอบคุณครับเสีย
แต่ไม่ได้ยินเสียงซัมเมอร์
ไม่แต่พี่ซัมเขาเหมือนเล่นไม่เป็นแต่เขาเล่นเป็น
ฉลอง
เขาไม่ค่อยลั่นเลยพี่ซัมเฮ้ย
ใครก็พูดเที่ยเลยนะนั่นแหละครับก็
เขาเหมือนเล่นไม่เป็นแต่เขา
ให้เขาพูดก่อนไหมให้พี่เขาพูดก่อน
ให้พี่ซัมเมอร์เขาพูดก่อนไปซัมเมอร์พูด
พูดต่อ
คือต้องบอกว่าน้องๆทุกคนเนี่ยคือเก่งมากครับมันไม่สามารถจะไปเปรียบเทียบกับสมัยก่อนได้เนาะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมีความกังวลกับเพื่อนแบบส่วนใหญ่นิดนึงว่าเฮ้ยฝีมืออะไรต่างๆนะแต่ว่าเป็นณปัจจุบันเนี่ยน้องๆคือเก่งมากครับเก่งมากๆเลยเกินความคาดหมายมากๆแต่ก็ยังมีนิดๆหน่อยๆที่สามารถปรับจูนกันได้เช่นเรื่องอารมณ์นะฉะนั้นถ้าเพื่อนไม่ว่ายังไงก็ช่างอ่ะทุกคนคือแก๊งเดียวกันครับหัวแก๊งว่ายังไงพวกคุณต้องฟังไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามใครเป็นคนสั่งพวกคุณก็ต้องฟังเข้าใจไหมฮะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ต้องฝากไปด้วยแล้วก็ลดเรื่องอารมณ์แล้วก็อีโก้ลงมาอีก
บุคคลในตำนาน
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆแต่โดยรวม story นี้นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็เล่นเก่งกันมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ประมาณนั้น
ขอบคุณครับ
รู้มือไว้ใจแค่นั้น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผมมีคำถามครับพี่ซัมเมอร์
ครับ
ทำไมเสียงหล่อจังครับเนี่ย
ไม่ดีอ่ะไม่ดี
เฮ้ยแต่เขาหล่อจังวะ
มึงเห็นตัวจริงยังเขาหล่อสัตว์เลยนะกูบอกก่อน
ตอนพูดนี่นั่งไขว่ห้างได้ไหม
เฮ้ยพี่ลงอะไรอะ เฮ้ยไม่โลน
เลสไอเลส
ไม่ใช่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 พี่
อ๋อโอเคไม่ใช่พี่เหรอ
เลื้อน
อ๋อ
ไม่เคยเลือนนะกูบอกก่อนนะมึงผิดคนละ
เสียงเขาเหมือนพูดอยู่ในห้องอัดอะ
<laughs> ก็ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็เผื่อโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสได้จอยกันเดี๋ยววอเจ็ดเรียกได้เลย พร้อมมาตลอดครับมีเงินอยู่4 ล้านติดตัว
โอ้โหเยอะกว่าน้องในแก๊งหนูอีกพี่
เออยังไปเปย์
ผมขอ50,000ไปรีกินนะ
ผม
รีกินได้ไหม
ไม่ผมขอสารภาพอะไรอย่างหนึ่งกับพี่ซัมเมอร์นะ คือก่อนพี่จะเข้าแก๊งอ่ะตอนนั้นคือผมไม่รู้จักพี่ แล้วคือตอนนั้นผมโพสต์ขายเรดบู แล้วผมโพสต์อะผมโพสต์ rate 30,000ใช่ไหมพี่มาบอกว่าขอลดได้ไหม
ถูกไหม
ผมก็ว่าไม่ใช่ ผมก็งั้นพี่ก็ขอลดนะผมก็ไม่รู้ว่าพี่เป็นใครผมก็ไม่ลดผมก็ขายเต็มแล้วเดี๋ยวหลัง
ไม่เป็นไรหรอก
นะพี่
ไม่เป็นไร
ไอรีวายยังขายบัตรประกันไปแล้ว200,000เลย
โอ้โหอันนั้นเฮี้ยกว่าอีก
เอางี้พี่ซัมพี่พูดไปว่าผมบอกพี่เท่าไหร่
มึงพูดอะไรมันก็ผิดอยู่ดีมึงไม่ต้องพูดหรอก
แม่งเอ้ย
เก่งมาก
ผูกคอตายดีกว่าว่ะ
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มมีอะไรบอกพี่ตั้มไหม
ครับ
เพื่อนไอ้ตั้มมีความ
ตั้มมีอะไรจะพูดไหม
มันบอกว่านั่งกับซัมเมอร์เสียวมากครับพูดอย่างเงี้ย
ผมบอกต้องบอกอย่างนี้ว่า ก็ไม่มีหรอกผมว่าทุกอย่างก็พูดไปหมดละทั้งในไฟแล้วก็วันแรกวันสอง
เก่งมากเก่งมากบอกเลยว่าเป็นหัวเรือที่ดีครับ หัวเรือที่ดี
มือดีเขาเรียกว่ามือดี
ใช่ครับพี่
เย้
ไอเลสเป็นไรเลย
เราก็
ใช่
จริงจริง
เลสดีๆเลส
อยากจะบอกว่าอยากจะบอกอย่างเดียวก็คือนั่นแหละก็คือ
เหมือนคนง่วงนอนนะ
ตอนนี้มันเป็นแค่ไฟที่ไม่มีปืนอะแต่พอมีปืนเราก็พยายามเดี๋ยวต้องปรับกันอีกเยอะ
ไปทุกคนไป
โอ้ยสวยเก่ง
มารวบรวมหน่อยรวบรวมหน่อยทุกคนรวบรวมหน่อย
โอกาสหน้าครับ
เกมเป็ดเกม
ถ่ายรูปรวมกัน
ถ่ายรูปรวม
นอนนอนนอน
โลลง
ดูน้องมันนะ
ขอยืมตังค์
ถ่ายรูปไว้มอง
ขอยืมตังค์50,000เปลี่ยนลีกิน
ง่วงนอน
ขอยืมตังค์50,000ลีกิน
งงแล้วครับ
เฮ้ยฮัลโหล
หันหน้าทางไหน
เลี้ยวเลี้ยว
ยืมตังค์50,000ลีกิน
ว่าไงเว้ย
จะทำอะไร
เลยหันไอเอาจอนเป็นที่ตั้งอ่ะจอนเป็นที่ตั้งอ่ะ
ไม่
หันหลังไปจอนหันหลังไปจอน
เอ้ยแถวหน้านั่งแถวหน้านั่ง
ถ้าเขาเล่น
เขาจะเห็นไหมครับ
ใช่
หัวมันมุด
เซต้าทำไมอ๋อโอเค
เลี้ยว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 เปล่า
เปล่าแปด
พี่ก่อนถ่ายกรุณาถอดรองเท้ากันทุกคนกันครับเผื่อบางคนหน้าแก่
พี่แกนใช้มุมมองนิดนึงดิ
โดดขึ้นมาลุง
ผมไม่เห็น
กลางกลางลงกดกลางกลางเออ
แปด
วางหน้าแก่นะ
แต่จริงไม่ต้องให้ก็ได้
เฮ้ย
พี่ตาหน้าแก่เลยบอก
พี่ทำไมอ่ะ
พี่มีเงินติด
พี่อ่ะ
เจียวบางนิดเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนละเปลี่ยน
อุ้มหน่อยดิ
อะไรพี่ไม่ให้ผมหาคนสนับสนุนเปลี่ยนตะกิน
พี่เลี้ยวเตะหน่อยพี่เลี้ยวขึ้นไม่ได้
อะไรนะ
นี่อยากโดนส้นตีนเนี่ย
เฮ้ยรักเลยอ่ะ ยังไม่เปลี่ยนหรอกนะครับ
ลุงมันขึ้นไงอ่ะ
รักครับ
เฮ้ยทำไมมันไม่อยู่นิ่งกันเลยวะ
มันขึ้นไม่ได้อ่ะ
มองบุกคนนิดนึง
กดนิดนึงกดนิดนึงกดนิดนึงอย่ากดเยอะ
นั่นแหละนั่นแหละพี่ตกนั่นน่ะตกนั่นพี่ตกนั่นน่ะพี่บู
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยพี่แกนเอาหัวดันอ่ะ
นี่อยากโดนส้นตีนนี่
ลุง
เฮ้ยพี่เลี้ยว
ดันกันนะครับนั่นไงกูว่าแล้ว
ไม่คือตอนนี้ใครเป็นคนถ่าย
โอ้ไอเลสคอมไอเลสถ่ายสภาพนึกว่าเครื่องเล่นเลขเครื่องเล่นเลข
โอ้โหอย่าดันกัน
ที่ถ่ายได้แต่ว่ามันเห็นไม่หมดนะ
เอาคอไปเลสเอาคอไปเลส
ขอเปิดภาพแบบ
ข้างหลังยังข้างหลังเสร็จหรือยัง
หลังยังไม่เสร็จ
ข้างหลังมันจะนิ่งได้ยังข้างหลังอ่ะ
มันยุ่งยากนิดนึง
มันต้องมีคนยืนบังหน้าไว้ให้พี่เลี้ยว
นี่ไงมันได้แล้วเนี่ย
ลุงรีบเลือกขึ้นมาแล้ว
ฮัลโหลพี่หม่องจะบังทำไมวะ
ผมได้มั่งอ่ะใครอุ้มผมได้มั่งอ่ะ
ขี้ขวาไว้วันนี้ขี้ขวาค้างไว้เลยตั้งแต่โดด
มาจะถ่ายแล้วเสร็จหรือยังครับ
วิ่งโดดกดกระโดดอย่างเดียว
เดี๋ยวท่านี้จริงใช่ไหม
เอาตอนผมกลางแขนนะ
หลอดถอยหลังไปหน่อยหลอดถอยหลัง
เองต้องก้มข้างล่างหน่อยมันบัง
ลุงผมอุ้มไหม
ลุงเฮียกูอยากขึ้นแบบเขาบ้าง
เออไอ้ที่กูตก
เอาเร็วๆ
มาส่งมา
ใครวะน่ะใครทำ
ไอองศาอุ้มไอ้แก่นดิองศา
โดนปะ
องศา
แค่อะไรอ่ะ
โอเคได้เลย
พี่แก้มมานี่
แก่นไปนู่นแก่น
เสร็จหรือยังวะข้างหลังอะ
ฮาโลวีน6เพนกวินฮาโลวีน6
เบอร์อะไรอ่ะ
อุ้มเด้
สอง
ไอเลสทำท่าใหม่ดิบังไอโรดี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ไม่ได้
เร็ว
เสร็จหรือยัง
มึงกดนั่งดิกดโย่อะ
ครับโปะมัมมัม
เอออุ้มดิ
กูดบอยกูดบอยมัม
อุ้มดิ
เก่งมาก
เฮ้ยอุ้มแล้ว
เฮ้ยเร็ว
มึงกดอุ้มแต่กูใช่เหรอ
เฮ้ยไอ้แก้นเนี่ย
เดี๋ยวใส่เลนใส่เลน
หันหลังไปดิองศาอะไรวะ
ถ่ายรูปเหมือนคู่รักอ่ะเอ้ย
เร็ว
เตือนแล้วนะถ้าพวกมึงยังไม่เสร็จ กูเตือนแล้ว
เพชรขยับซ้ายนิดนึงเพชร
ไอ้เซเลนอุ้มนี้
เนี่ยเร็ว
เฮ้ยมันจะได้ถ่ายปะเนี่ยไอ้เหี้ย
กี่โมงพี่
ตกหมด
เฮ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ไม่เท่าไหร่แม่งต้องกะจังหวะ อีก
เฮ้ยพี่เลือตาย
พี่กูตายเอ้า
ไอเออนั่นแหละ
ชุบพี่เลี้ยวหน่อยชุบพี่เลี้ยวหน่อยพี่เลี้ยวตาย
เอ้า
ขึ้นไม่ได้เลย
คนอื่นมันเลื่อนกันหมดระวังข้างหลังอ่ะ
ทำไมมันบอกมีชีวิตอยู่
อย่าชนดิควาย
เร็วๆจะไปนอนแล้วเร็วๆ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 จะไปนอนแล้ว
เออมึงมันจะได้เสร็จเร็ว
วันนี้ผมตื่นเช้าพี่
ขึ้นก็ได้นะไอ้แกนขึ้นได้ก็ขึ้นแล้วอุ้มไปอง
ไอ้หมองมันเอาแล้วนะ
เอ้ยมอง
เอาเยอะๆถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
ถ่ายเลย
เอ้ยไม่ไอ้ส้มมายืนฝั่งนี้มายืน
ถ่ายเถอะ
ส้มย้ายฝั่ง
มองใจเย็นเพื่อน
มีแกน
เอาไอ้ส้มไปไหน
ข้างหลังมึงจะขึ้นได้ยังเฮ้ย
เฮ้ยเออข้างหลังอาจจะถ่ายแล้ว
เฮ้ยข้างหลัง
เอางี้กูถ่ายแล้วนะไม่ติดใครกูไม่รู้แล้วนะ ไม่ติดใครกูไม่รู้แล้วนะเพื่อนรอเว้ย
พี่แกนมึงมายืนข้างหน้ามา
ไม่เอาแล้วกูไม่ถ่ายกูลื้อนะข้างหลังนะกูไม่ได้ถ่ายกูลื้อนะ
เฮ้ยพี่แกนถ่าย
พี่ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
เอานิ่งๆนิ่งๆก่อนสักสองรูป
ใครปั่นฉันจะรู้ป่ะ
มานิ่งๆก่อนสักสองรูปนะ ไอ้รีวายหันหน้ามาสิ
นับโปะมัมมัม
เหี้ยไม้สามทำมาไม่ได้เหี้ยอะไรเลยสัตว์
เล่นมีด
เล่นแต่มีดเออเล่นแต่มีดไอ้เหี้ยไม้ตีไม่ออก
ถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายแล้วรูปนึงขออีกรูปนึง
ขอเปลี่ยนท่าได้ไหม
เร็วๆเร็ว
เอาเลย
ต้องกั้นหายใจป่าวะภาพจะได้ดีขึ้น
ไม่ต้องการหรอกลุงใส่หน้ากาก
เฮ้ย
โอ้โหลุงใส่หน้ากาก
เหี้ยอะไรวะ
เธอว่ะไอ้เหี้ย
อ่ะลองดูในห้องฝากรูปอะได้ไหม
ได้พี่ได้
ได้
ไป
Let's go
เจอครับ
ไม่ได้ดู
มาครับผมมาครับผมมาครับทุกคนผมมาครับ
ยังไม่ได้ดูเลย
ว่า
เรียน
ไปไหม
พี่มาร์คพี่มาร์คอยู่ไหม
ไปไหน
พี่มาร์คอยู่ไหม
ไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนค้างไอ้เหี้ยมีคนค้าง <laughs> มีคนค้างไอ้เหี้ย
ใครหลับมา
มีคนค้าง
ใครหลับพี่ต้าหลับ
เก่งมากทุกคนเก่งมากทุกคนคงชนะไม่ได้ถ้าไม่มีกู
เย็ดเค
มือสองอัตรา
พี่ต้าหลับ
ไม่ลาไม่ลาเดี๋ยวรอเขามาทำห้อง
เราใส่ชุดไม่ใส่ protect ได้ไหมหรือไม่ได้
ใส่ชุดไม่ใส่ protect ไม่ได้พี่
อันนี้คือ
ใส่ปลอกแขนแล้วนะใส่ปลอกแขนแล้วนะถ้าใครไม่ใส่เกาะอะไรเงี้ย
กิมคอนติต้ากันนะ
ไอ้รีบายต่อยต่อยแฟร์โรนองศาเล่นไหมเล่นไหม
ได้นะพี่แก่น
เล่นไหมเล่นไหม
ไม่ลาไม่ลา
2 ตี 2แล้ว
ไอแบ็คไอแบ็คไอแบ็คอยู่ปะ
เมื่อวานน้องตี 3ไอ้ควาย
ยืมรถไปจบปูนนี่หน่อยได้ปะ
ก็มันเล่น story เดี๋ยวพรุ่งนี้มา
เจ้าจอร์ด
ไม่รู้รูปอยู่ไหนผมไม่รู้เหมือนกัน
เงินแก๊งส่งเหมือนเดิมใช่ไหมพี่
ไม่ลา เดี๋ยวทุกคนผมว่า พอละพักละ
กูอยู่ที่ใครบ้าง
ตามอยู่ไหนตาม
ขอรถหน่อย
พักผ่อนแล้วนะ
ตอนนี้เราเปลี่ยนสีรถ
7 ชั่วโมงละ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยแม่งคอมโคตร
พี่เปลี่ยนชุดก่อนเพชร
เจอกันนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม
เอาคันนั้นมาให้หน่อย ผมเก็บของ
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมค่อยขอ เดี๋ยวครับทุกคนเจอกันนะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับเจอกันนะครับบ๊ายบายครับ
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ